กลุ่มอาชีพขนมเบเกอรี่ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบ บ้านวังหว้า หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน กลุ่มขนมเบเกอรี่ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวเกศนิภา ต๊อดแก้ว ประธานกลุ่ม สอง นางวนิดา สุฤทธิ์ เลขานุการ และ สาม นางสาวกาญชนิต ต๊อดแก้ว เหรัญญิก สำหรับสินค้าที่กลุ่มเบเกอรี่ได้ทำและนำมาจำหน่าย มีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโดนัทแฟนซี หน้าสตรอเบอรี่ หน้าช็อกโกแลต แซนด์วิช ขนมไข่ ขนมปัง โดนัทไส้ลูกเกด สินค้าของกลุ่มเบเกอรี่เป็นสินค้าที่มีราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้ เป็นที่สนใจของคนทุกเพศทุกวัย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ชิ้นละ ห้า บาท ที่มาและเหตุผลในการขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าวังผา ของกลุ่มขนมเบเกอรี่ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ค่าครองชีพที่สูง ประชาชนมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เกิดภาวะหนี้สินในครัวเรือนมากมาย ไม่มีอาชีพเสริมที่มั่นคง นอกเหนือจากฤดูกาลที่ทำการเกษตร ทางสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน จึงได้รวมกลุ่มทำขนมเบเกอรี่ แต่ยังขาดทุนทรัพย์ในการทำทุนทำขนมเบเกอรี่ จึงได้รวมกลุ่ม จัดเสนอโครงการทำขนมเบเกอรี่ขึ้น เพื่อขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจ และสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มทำขนมเบเกอรี่ กลุ่มขนมเบเกอรี่ได้รับอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดน่าน เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท โดยนำเงินมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำขนมเบเกอรี่ดังนี้ เตาอบขนม แป้งผักกาดขาว แป้งพัดโบก น้ำตาลทราย ไข่ไก่ นมจืด เครื่องตีไข่ เครื่องนวดแป้ง ผงฟู เนยสด กล่องใส่ขนม เครื่องซีลถุงขนม และแป้งพวงมาลัย นอกจากนี้ยังเก็บไว้เป็นเงินทุนสำรองของกลุ่มเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อซื้อวัสดุในการทำขนมเบเกอรี่ในแต่ละเดือน สำหรับการลงทุนในแต่ละเดือนของกลุ่มเบเกอรี่ โดยประมาณจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท สำหรับยอดจำหน่ายต่อเดือนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ผลสำเร็จที่ได้รับ หนึ่ง เชิงปริมาณ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม มีรายได้ในการใช้จ่ายในครอบครัว เพิ่มขึ้นคนละไม่น้อยกว่า แปดพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน สอง เชิงคุณภาพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับสมาชิก ทำให้สมาชิกในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ไม่มีสถานที่จำหน่ายขนมที่ถาวร สอง มีคู่แข่ง สาม ต้นทุนการผลิตที่สูง แนวทางการแก้ไข หนึ่ง หาสถานที่จำหน่ายในตลาดสดท่าวังผา สอง จำหน่ายทางโซเชียลมีเดียทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ และมีบริการส่งลูกค้าถึงที่ สาม ซื้อวัสดุในการทำขนมทีละมากๆ เพื่อจะได้ราคาที่ถูกลง การต่อยอดหรือการพัฒนากลุ่มอาชีพ หนึ่ง กลุ่มนำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ลงทะเบียน โอท็อป สอง กลุ่มนำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ขอมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาหรือ อย สาม จำหน่ายผลิตภัณฑ์กับสหกรณ์โรงเรียนต่างๆ และร้านค้าตามออเดอร์ และ สี่ เพิ่มช่องทางการตลาดโดยโพสต์ขายผ่านทางโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก ไลน์ สำหรับการตลาดของกลุ่มเบเกอรี่ กลุ่มเบเกอรี่จะจำหน่ายขนมสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถุง ซึ่งมีสถานที่จำหน่ายอยู่ในอำเภอท่าวังผา จำนวน สิบสอง แห่ง ได้แก่ ตลาดสดเทศบาลท่าวังผา ร้านขนมในชุมชน ร้านขนมสหกรณ์ในโรงเรียน และจัดทำเบรกของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และเทศบาลตามที่ลูกค้าสั่ง จะเห็นได้ว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้ามามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือและพัฒนากลุ่มอาชีพ